ล้างประแจออกหมดเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ให้ประแจใคร ส่วนมากก็เป็นเพื่อนกันหมดแล้วล่ะครับ ทุกคนไม่มีหน้าใหม่ ถ้าใครจะไปหาใครก็ตามชื่อช่องเลย หรือไม่ก็ วางลิงก์มาครับ ใครอยากให้เพื่อนไปหาอะไรก็อนุญาตให้วางลิงก์มาในไลฟ์นะครับ ผมไม่ให้ประแจละเพราะว่าผมเองผมก็โดน เอาชื่อผมเนี่ยแหละไปแล้วก็ไปบล็อกชาวบ้านเขาไปป่วนไปซ่อนเขา หลายช่องเลย สวัสดีคุณวิไลครับผม กินข้าวครับ <laughs> คุณตุ๊กกี้บอกว่าเดี๋ยวเอาแบบนี้บ้างเผื่อจะปังนะ เมื่อวานผมไปบ้าน น้องเอ้ยน้องกินแซ่บอะ ยอดวิวพุ่งดีจริงๆเลย300-400ท่าน ก็เลยมานั่งกินข้าวในไลฟ์สดบ้าง ไม่ได้เอาเป็นร้อยหรอกแค่5-6ท่านก็พอแล้ว สวัสดีคุณปิ่นครับผมทานข้าวครับ วันนี้นัดหมอใช่ไหมคุณปิ่น ดูแลสุขภาพนะครับหาหมอตามนัดครับผม ผมเจอสาเหตุแล้วตอนที่วันนั้นคุณปิ่นบอกว่ามาบ้านผมแล้วไม่มีใครเห็น ทักแล้วไม่มีเพื่อนเห็น ผมไปดูหลังบ้านแล้วมีคุณปิ่นซ่อนอยู่ ผมปลดล็อกผมล้างประแจออกหมดเลยครับช่วงนี้ใครมาไม่ได้ให้ประแจครับ เพราะว่ามันมีสายป่วนที่มาบ้านเราแล้วขอประแจแล้วก็ไปบล็อกคนอื่นไปซ่อนคนอื่นทั้งที่เจ้าบ้านไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยผมเองผมก็โดนเอาชื่อไป แอบอ้างแล้วก็ไปป่วนบ้านคนอื่นเขา ผมก็เลยล้างประแจหลังบ้านออกหมดเลยแล้วก็ใครมาก็ไม่ให้ประแจแล้วครับ เพราะว่าส่วนมากเราก็จะเป็น FC เก่ารู้จักกันทุกคนแล้วครับ ใครจะไปหาบ้านใครก็ตามชื่อช่องเลยครับพิมพ์ลงไป <laughs> เพราะผมเองผมก็โดนเพื่อนที่ โดนชื่อผมอ่ะไปป่วนเขา ผมก็เลยเอ๊ะผมก็ไม่ได้ไปบล็อกไปซ่อนใครนะ โดยปกติเลยผมไปหาใครก็ถ้าผมขับรถผมก็จะพิมพ์ส่งแต่สติกเกอร์ แล้วก็ทักมารวม ช่วงนี้ก็เลย ล้างประแจออกหมดแล้วก็ไม่มีประแจใหม่ สวัสดีน้องบึงครับมาเด้อกินข้าว ผัดวุ้นเส้นกับ กะหล่ำปีครับ ไม่รู้จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรก็กินข้าวมันหน้าไรนี่แหละ <laughs> อาจจะดูไม่น่ากินเท่าไหร่นะเพราะว่าไม่ได้โชว์กับข้าว มันไม่เยอะ กินปกติทั่วๆไป ทักทายกันนะครับ แม่บ้านบ้านนี้ทำกับข้าวนะ ทำไมไม่จกปลาร้ามากินแล้วว่าเค็มอะไรขนาดนี้ น้ำพริกยังไง กินปลาร้าเค็ม เรายิ่งเป็นโรคไตอยู่ สวัสดีนะนักตกปลาครับ คุณวิไลก็ทักทายสวัสดีพี่ปิ่นคนงามนะครับ ใช่น้องหนึ่งบอกคนอื่นก็กินอาหารลงไลฟ์เหมือนกัน ขอบคุณทุกท่านนะครับขออภัยถ้าไม่ได้อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ปิ่นบอกกำลังหิวพอดีเลย ทำไมมัน เป็นแบบนี้มันค้างแล้วเนี่ย ทำไมค้างแล้ว ค้างเฉยเลย